เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนี่ผม Mr.Zapphire นี่มันอยู่ในเกมตำนานครับ Prototype นะครับ เกมเก่ากึกสมัยโบราณจัดๆนะฮะ นี่เราผมก็คิดถึงวันเก่าๆก็เลยมา เล่นเกมนี้กันนะฮะ เอามาเริ่มเกมกันเลย นี่ผมเคยเล่นมาก่อนแล้วมันก็จะมี continue ให้นะแต่ผมจะไม่ไม่เล่นต่อแล้วผมจะ กด new แล้ว save ทับเลย มี easy กับ normal เอาผมเลือกเลือก normal กัน normal normal นี่ normal normal <laughs> บ้าแล้ว เลือก easy ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เอาว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปรับรู้ในเรื่องกันนะเดี๋ยวผม save ทับไอ้ตัวเก่าไปเลย I override this what yes เกมนี้เป็นเกมที่เราได้รับบทเป็นเอ่ออเล็กเมอร์เซอร์นะครับวิ่งไต่ตึกกระโดดข้ามตึกเลยมันมาก โคตรมันทั้งหมดปะ อ่าจะมีคำใบ้อะไรพวกนี้ช่างมันนะเดี๋ยวมันก็สอนเอง cutscene นะ
My name is Alex Mercer.
ชื่อของฉันคืออเล็กเมอร์เซอร์
I'm the reason for all of this.
ฉันเป็นต้น เหตุของทั้งหมดนี้
They call me a killer, a monster, a terrorist.
พวกมันเรียกฉันว่านักฆ่า สัตว์ประหลาด และผู้ก่อการร้าย ฉันคือทั้งหมดที่กล่าวมา
I'm all of these things.
เมื่อ สามสัปดาห์
Three weeks ago, someone released a lethal virus from Penn Station.
ก่อนมีบางคนได้ ปลดปล่อยไวรัสร้าย แรงในเพนสเตชัน
I woke up in a morgue.
ฉันตื่นมาในห้องเก็บศพ
Now I hunt,
ตอนนี้ฉันล่า
I kill,
ฉันฆ่า
I consume,
ฉันดูดกลืน
I become.
ฉันแปรสภาพ
I'm gonna find out who did this to me.
ฉันจะตามหา คนที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้
And I'm gonna make them pay.
และฉันจะทำให้พวกมันต้องชดใช้ โกสสามเก้าไปภาคพื้นดิน คุณเห็นเป้าหมายหรือไม่ เปลี่ยน ไม่เห็นเลย เปลี่ยน วิ่งมาโคตรเยอะเลย พวกเราเคลียร์ เคลื่อนที่ไป นายมากับฉัน เธอด้วย นั่นเขา หัวหน้าสั่งการของคุณอยู่ไหน ครับ เขาอยู่ไทม์สแควร์ ฉันกำลังจะเรียก เฮ้อ นั่นมันไม่สำคัญ อ่า อันนี้คือเรื่องราวตอนเปิดนะ อย่าง อย่างโหดนะครับ พระเอกเรา มา นี่ กระโดดมายังหล่อนะครับผม มาทหารหาหันมา mission ของเรานะครับ คือฆ่าพวกทหารให้หมดนะฮะ มา มาเริ่มกันที่ เอ่อ กดคลิกซ้าย ต่อย basic attack อ้าว กูต่อยอะไรเนี่ย กูจะต่อย กูจะต่อยตำรวจ อ้าว หันไม่โดน คลิกขวา special attack ฮะ อ๋อ โอเค มา ทำอะไรอ่ะ ไอ้ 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 กังฟูนะฮะ เรามีพลังมหาศาลมากฮะ แค่ แค่ต่อยก็ปลิวแล้ว จริงๆ แค่เราต่อยทีเดียวก็ตายแล้ว ไม่ใหญ่ เห็นปะ <laughs> ทุกคนต่อยทีเดียวตายหมด เอื้อ หมดแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มา วิ่งไปเนี่ย วิ่งเร็วมาก โอ้โห อ่ากระโดด กระโดด ขึ้นตึก ขึ้นตึก นี่ ขึ้นตึก กระโดดขึ้นตึก มา ล่อน ล่อน เหิน อื้อเหินมาอย่างหล่อนะ
Took everything from me.
กูมันพลาดทุกอย่างไปจากฉัน
They're responsible.
ผมมันจะต้องรับผิดชอบ
And they'll pay.
และจะต้องชดใช้ นี่มีกรงเล็บมานะฮะ อ้าวตบชนกระพิษ โดดไปกลางวงอย่างละเลาะ ตี อี ทีบ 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 <laughs> ไม่ใช่กรงเล็บมาทีบอย่างเดียว มานี่ วิ่งไปไหนเลยเฮ้ย วิ่งไหนอยู่นี่ อ้าว หมดยังอ่ะ ยัง ฟัน ฟัน อืม ฟันกรงเล็บ โอ้ย <laughs> บาซาก้าเฉียวหน้า คลิกขวา อืม เรียบร้อยฮะ อ่า continue to Times Square โอเค ไปที่ Times Square นะ ไปเรื่อย มาแล้วรถถัง สปอนมานะ <laughs> เฮ้ยกายล่างกายล่าง ไอ้มีลูกตุ้มนะฮะลูกตุ้ม มารถถังก็กี่คันก็มาเหอะ ตุ้ม พังพัง โอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่ะ เอ้ย เอ ไอ้ฟาดอ้าวยังไม่ทันฟาดเลย ฟาด เหลืออีกคันหนึ่งนะ ไอ้เรียบร้อย เก็บหมด หมดยังวะยังมีทหารไล่ยิงอยู่นะ อะไร ทุบแม่ง <laughs> ตีทีบ อ้าว <laughs> เราพุ่งไปไหนนะ อี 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 อีอ้าวพุ่งไปไหน อี โอเคอะเราไปทางสแควร์ต่อนะฮะนี่เรากำจัดรถถังหมดแล้ว โอ้ยกระตุกกระตุก มา วิ่งมาถึงแล้ว อ๋อมีสัตว์ประหลาดมานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวงดาบไอ้โคตรเท่นะ มามาแล้วฟัน ฟัน ฟัน คลิกขวาฟัน โอ้โอ้โอ้กระเด็นกระเด็นตลอดเลยเว้ย ง้าง ฟัน กดแท็บนะ มาดูดกลืนหน่อย เฮ้ยอ่ะอ้าว โดนมั้ยน่ะ โดนไหม อืมคลิกขวาอืมชงเชงชงเชง ชงเชงชงเชง ตีเรียบร้อยเก็บเรียบ เนี่ยมันส่งสไตล์คอส
Station tag zero zero Hotel. Priority strike package incoming. Over.
มาหมดกรมเลยมั้ยเนี่ย รถถังก็มาเฮลิคอปเตอร์ก็มา ทำไมไปขับติดเลยตรงนั้นวะ <laughs> มา พอ ไหนวะ ที่มีบนหัวเรานี่แหละ โอ้ ถล่มฮอแป๊บ ไอ้ ไอ้ รถถัง เจาะ ไหนอะ มีมีลำหนึ่งนะ ง้าง ฟัน คนอยู่เยอะจังเลย คนอยู่เยอะจังเลย เอ้ย คน นี่ เราไปตรงนู้นนะ ไปทหาร ง้างเตะ ฟัน อืม เออ เรียบร้อย อ้าว ใครขับรถมา โอ้ยเจ็บ อะไรวะน่ะ ตี ทีบ โอ้โห ชุลมุนวุ่นวายหมด <laughs> โอ้ย ระเบิด ระเบิด หืม มารถถังเหรอ รถถัง ตี รถถัง ต้องไปหาไอ้เนี่ย คอมมานเดอร์ หมา ที่ขวา อืม อือ
This.
ตี โดนกันหมด เราเหลือเวลาไม่มากแล้ว อะไรต่อ
The last person responsible for all of this
คนสุดท้าย ต้องรับผิดชอบเรื่องทั้งหมดนี้
dies tonight.
ต้องตายคืนนี้ คุณคิดว่าคุณพร้อม ไหม
I was made for this.
ฉันทำมาทั้งหมดเพื่อสิ่งนี้ ไอ้นี่ นะ มงคลภูมิใจเสนอ Prototype นะ สิบแปดวันก่อนหน้าเนี่ย ย้อนมานะ ในห้องเก็บศพของเกนเทคนะฮะ
Hey, I knew this guy.
เฮ้ย ฉันรู้จักคนนี้นะ เขาเป็นแบ็คไลท์
Yeah, well,
ใช่
he's ex-black.
อันนี้เขาเป็น ตอนนี้เขาเป็น เอ็กซ์ แบ็คไลท์ แล้ว
Is
ชื่อของเขาก็คือ
Mercer.
อเล็กซ์ เมอร์เซอร์ นะฮะ ย่าของเขา
Next kin,
เมอร์เซอร์ คือดาน่า
Dana. Is that his wife? Don't know.
เขาภรรยาเขากันเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
Anything to do with the test subject on fifty-one? I have no idea. And even more I don't want to know. Just give me the eight-inch blade.
นะฮะ หยิบมีดเบอร์แปดมาให้หน่อย อ่า
We'll start by going through the torso.
โอเค ผ่าอวัยวะดูหน่อย เฮ้ย อื้อ <laughs> ไม่ตาย เฮ้ย รีบออกไปเร็ว พาคิวทีมเข้ามาเร็ว มีฮอบินลงมานะ On the ground now อะไรทะเลาะกันบ่น <laughs> เออยิงแม่งเลย เออยิงไปดิ ตายไป เออ เฮ้ย เจอเป้าหมายแล้ว เป้าหมายสำคัญ เป้าหมายสำคัญ เออ เออ What happening to me เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย โดนยิงไม่ตายนะ เฮ้ย มีรั้ว กระโดดกระแพงอะ กระโดด อืม <laughs> กูกระโดดข้ามมาได้ไงเนี่ย โอเค
I need to get the fuck out of here.
ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่
Myself forever.
จะไม่สามารถอยู่ที่นี่นานได้ นะฮะ โดดข้ามนะ โฮสเปซ แล้วก็จัมป์ ไปโดด มา ฮอบินตามมานะ เอาวิ่งหนี เฮ้ย วิ่งหนี เอ๊ะ ปกติเราต้องวิ่งหนีใช่ไหม เอ๊ะ ถ้าเกิดเราสู้เป็นไงวะ มา สู้เลย ตื้อ ถีบ บินไปไหน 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 เอา เอา บินไปไหนแล้วเฮ้ย ถีบ ล่วง <laughs> เขาเรียกว่าการไม่เล่นตามบทนะ อ่ะ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าเกิดไม่มีหอบินตามมา มันจะโผล่มาเลยวะ <laughs> มันไม่ตามมาแล้ว มาแล้ว ฮอวาร์ปมาแล้ว นะทั้งที่เมื่อกี้ก็พังไปแล้ว เฮ้ย แกจะโยนโยนอะไรใส่ฉันต่อไปฮะ แกต้องการอะไรจากฉัน อ่า targeting นะ จะเป็นการกดแท็บเพื่อล็อกเป้าหมาย นี่เป็นอย่างนี้ กดแท็บ ใช้เมาส์เลื่อน โอเค Deal with the helicopter destroy helicopter โอเค เออตายหมดดิ
Believe what I just did.
อ่าเราต้อง get to the higher ground นะ ไปขึ้นไปบนตึกนะ ไป วิ่งขึ้นไป อ่า อ่าขึ้นสูงอีกนะ ขึ้นตึกสูงนู่นเลย อือหือ โดดเอ้ยตกอือหือ อ่ะโดดขึ้นไป เฮ้ย มาแล้ว
Kill them too.
ต้องโยนสิ่งของใส่นะ มา อันนี้ โยน ไม่โดน กูถีบเองก็ได้ <laughs> โยนตัวเองใส่แทน เฮ้ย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  เคลี้ยง เคลี้ยงใส่ โดนไหมนะ ไม่โดน เคลี้ยงใส่ระยะประชิดแม่งเลย เอื้อ
This can't be happening.
เอ้ยล่วง เข้าคาซีนก่อน
His name is Mercer.
อ่าเขาเป็นชื่อเมเซอร์นะ เมเซอร์ เจอศัตรูอยู่ในสายตา เอื้อยิงแม่ง สถานการณ์เป็นไงบ้าง เป้าหมายล่วงแล้ว อ้าว ไปตายเว้ย อืม หยับโยนทุ่ม เออ ดูเกิน ดูเกิน อ่า ปลอมตัวได้ อ่า แดดมาแล้ว อ่า consuming นะฮะ เป็นการดูดกลืนศัตรูนะ ก็จะเพิ่มเลือดได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ต่อสู้เนี่ย avoid damage มาได้ แล้วก็จะ อ่า regen ได้ ระยะเวลาสั้นๆนะ ถ้าเกิดแล้วกด E หยิบขึ้นมาแล้วก็กดคลิกขวาเพื่อ consume นะ หาว่าตัวเองเป็นใคร รายงาน เฮ้ย เป้าหมายอยู่ไหนวะ จะทำให้ฉันต้องฉันยิงยิงมึงด้วย เฮ้ย คลิกขวา อืม อะไร อะไร บ่นอะไร อือ ไอ้เจียของพีท ขอทรงจำ
Fucking goose-stepping motherfuckers!
Kiss your mother with that mouth.
อันนี้เหมือนว่าจะตำรวจจะบุกเข้าไปในสถานที่แห่งหนึ่งนะฮะ
Saddle up. You got a C P. Move it.
อือหือ
My sister.
My sister น้องสาวฉัน
He knew where she is.
เขารู้ว่าเธออยู่ไหน
I know where she is.
ฉันรู้ว่าเธออยู่ไหน
I need to find her.
ฉันต้องตามหาเธอ
Dana.
เดน่า อ่ะเราต้องตามหาว่าตัวเองเป็นใครอะไปที่ อพาร์ตเมนต์ของดาน่าเอ้ยเมื่อกี้เห็นปืนตก
She should be able to tell me something. Anything.
มาหยิบมาละ ในเวลาเล่นแล้วฮะ อะไรอะยืนเฝ้าอะไรกันนะครับ ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว เรียบร้อย ตายหมด <laughs> ปืนยิงเดียวตายหมดนะ อื้อตาย ยิงเล่น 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 ช่างมัน <laughs> รู้หมดแล้ว ลาไป ไปภารกิจเลย ลองไปที่อพาร์ตเมนต์ของดาน่านะ วิ่งไป อือ โดดข้ามไป เอ้ย ตก อืม ไม่ตกเว้ย ไอ้ ตีลังกาอย่างหล่อนะ
Soldiers.
ทหาร
If they know who I am,
ถ้ามันรู้ว่าฉันเป็นใคร
I need to get to a good viewpoint and scope the area out.
เอ่อ เราต้องไปที่ ไปที่ ยอดดาดฟ้านะฮะ ให้ดูนี่ ดูให้ได้ ให้ได้ดูขึ้นนะ <laughs> มึงไม่เห็นจริงๆหรอวะ กูกระโดดขนาดนี้แล้ว มึงน่าจะตกใจนะ
They know I'm coming.
เอ่อ เดโน
I have to think about this.
มันเหมือนจะรู้นะฮะว่า เรามา จัดกองกำลังไว้พร้อมเชียว อ่า discuss นะ ก็เป็น อ่า ถ้าเกิดเป็นสีเหลืองนี่ก็จะ เราจะอยู่ในสายตาของคนฮะ ถ้าเกิดมันสีเหลืองเพิ่มขึ้นมานี่ก็จะ เราเริ่มสงสัย เลือดแดงเมื่อไหร่ก็คือ มันก็จะเริ่มเปิดฉากต่อสู้กับเรา ตามนั้น แล้วก็ถ้าเกิดมันมองไม่เห็นเราก็จะ ก็จะ เขาเรียกอะไร สลัดผ่านได้ แล้วก็ กลับไปสู่สีเหลืองเหมือนเดิม <laughs> นี่เราก็ต้องกดเลขสองอะปลอมตัว
Now I can get inside.
มา ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือไอ้คนที่เรากระซวกไส้ไปก่อนอันนี้นั่นเอง ต้องดูดมาก่อนนะถึงจะปลอมตัวได้ วิธีการปลอมตัวให้เนียนที่สุดนะครับ เราต้องเข้าไปแบบเนียนๆฮะตามตามผมนะครับ โดดมาอย่างนี้ฮะ นี่โดดอย่างนี้แหละฮะ เนี่ยแค่นี้เขาก็ไม่สงสัยแล้วครับเนี่ยเขาจะเดินไปดูไหนวะไหนวะอะไรวะอะไรวะ <laughs> โอเคโอเค เฮ้ยดาน่า เออต่อยทะลุ
I'm not gonna hurt you.
ฉันไม่ได้จะทำร้ายคุณ
I need your help.
ฉันต้องการให้เธอช่วย แม่งเฮ้ยฉันรู้ว่าแม่งต้องมีอะไรเกิดขึ้นที่เกนเทคแน่นอนว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นกับพี่เนี่ยอเล็กซ์
Happened to you, Alex? I've been
ฉันเคยค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับที่องค์กรแม่งทำทั้งหมดเป็นสัปดาห์
to get you.
ฉันกำลังแอบไปหาข้อมูลของพี่พี่จำไม่ได้เหรอ
Find out
พี่ต้องการที่จะหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเกนเทค
anything about
ในระดับที่สูงขึ้นไปอีกอะไรที่มันเกี่ยวกับผอ.ฝ่ายวิจัยน่ะพี่โอเคไหมเธอรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหรอฉันไม่ได้เจอพี่มาห้าปีเลยนะ
five years.
ไม่จนกระทั่งพี่โผล่เข้ามาทางประตูเมื่อกี้
Is there
มีที่ไหนที่เราสามารถไปได้บ้างใช่ฉันรู้จักอยู่ที่หนึ่ง
Yeah. I know a place.
อ่ามีที่ไหนเราไปได้บ้างอ่าฉันรู้รู้สถานที่ปลอดภัยนะ เป็นเป็น safe house ของดาน่านะ
In. It's
มันเออเป็นที่พักของเพื่อนพวกเขาไปจากที่นี่เป็นปีแล้วไปพาทาโกเนียหรือไปที่อื่นสักแห่งรู้ไหมว่าทั้งหมดนี่หมายความว่าไงไม่แต่ฉันกำลังค้นหามันใช่ไหมถึงนี่เป็นเรื่องราวแห่งศตวรรษเลยนะซึ่งใครบางคนจะต้องรู้แน่ว่ามันเกิดหาอะไรขึ้นที่นี่พี่รู้ไหมพวกมันรอฉันตรงที่พักของฉันดังนั้นพวกมันก็ต้องไปรอพี่ตรงที่พักของพี่แน่นอนฉันอาศัยอยู่ที่ไหน
friend's place. There.
อ๋อถามว่าตัวเองอยู่ไหนอะ
Get back.
เป็นอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง
You stay put.
เธอควรจะอยู่ที่นี่ดีที่สุด
Try to come this.
พวกเขาอาจจะป่วนทั้งเมืองเพื่อตามหาเราสองคน ได้ฉันจะอยู่ที่นี่ อืมก็จบกันไปแล้วครับกับเรื่องช่วงแรกนะฮะ ต่อไปเราต้องไปที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเองอ่า mission complete ได้มา ห้าพัน อี พี
They're gonna be waiting for me.
เราต้องต้องตามหาอดีตของตัวเองนะฮะไปที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเองแต่ก่อนอื่นนะ
But they have no idea what I'm capable of.
ครับ นี่เราก็เล่นมานานแล้ว <laughs> ก็ ขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะครับผม แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย